Y'all think I'm famous? Yo, this ridiculous, meticulous. Yeah, I'm ready to deeply dangerous. Yo, all about the dollar and dream no scheme. All the way and call it right me so mean. When I grind so hard that my shoes so free. Not me, no arm, but I yo team, yo, give me the lighter show, give me a mic, and I'll plenty of line to go, plenty of line. My road ball so hard, but I still got bounce. Troops on made for you whack ass sounds.
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเฮียแบงค์อีกแล้ว เดี๋ยววันนี้เฮียแบงค์ก็จะมาสอนเล่นเกมบาคาร่านะสำหรับมือใหม่ทุกคนนะ วันนี้ก็อยู่กับเซ็กซี่บาคาร่าเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เราก็จะมาเริ่มจากทุนหลักร้อยนะ ปั้นจากทุนหลักร้อยให้ให้เป็นหลักพันนะครับ ด้วยทฤษฎีจากเขาไพ่ล้วนๆนะ เพราะว่าไม่ได้มาเล่นสูตรนะครับ อ่ามาดูกันเลยครับ อ่าโอเคครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณในกลุ่มนะครับ ลายดังนัวนัวไปหมดเลยชั่วโมงนี้ เอาเราก็เลือกห้องก่อนนะ เพราะว่าชั่วโมงนี้เซ็กซี่มาแรงสุด แล้วก็ใครที่เข้าติดตามผมอยู่ตอนนี้ผมก็ขอขอบคุณด้วยนะ อย่าลืมกด subscribe นะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับผมนะ แล้วก็ใครที่อยากให้ผมนำเล่น หรือว่าอยากได้ trick ดีๆเกี่ยวกับบาคาร่า add มาได้เลยไลน์แอดข้างบนนะ เค เค สิบหก นะครับ อ่า มาดูกันเราก็มาเลือกห้องก่อน เลือกห้องดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ โอเคครับ รอโหลดแป๊บหนึ่ง ฝากเพจทาง Facebook ด้วยนะครับ เค เค สิบหก กับ King สิบหก นะครับ หรือว่าจะเป็นช่อง YouTube ช่องเฮียแบงก์กับ King สิบหก นะครับ เจอผมได้ที่นั่นเลยนะ อ่ะแล้วก็มาเลือกห้องก่อน ขอไป table ห้านะครับ วันนี้ จากเขาไพ่ปิงปองนะ ที่วงวงไว้นะ แดงน้ำเงิน แดงน้ำเงินนะ อ่า มากันเลย อ่า ไปที่ห้องห้านะครับ อยู่กันห้องห้านะวันนี้ เอาเลิกเอาชัยที่ห้องห้านะ มาดูไม้แรกครับ เอาเลิกเอาชัยครับ อ่า มาดูเขาไพ่กันก่อนครับ ว่าเขาจะออกแดงหรือเปล่านะ <coughs> ออกแดงหรือเปล่า ไม้นี้เราไม่ทันนะ เราดูเขาไพ่ไปก่อน
Banker has one, player has six, player win.
อ่าสามใบนะโอเค เป็น player นะ player มาแบบนี้ ตาหน้าขอยืนแดงนะครับ ขอยืนแดงจากเขาไพ่นะ ขอไปแดงนะ ไม้นี้ ไม้ที่หนึ่งนะครับ <coughs> น้ำเงินสองตัดแบบนี้ ขอไปแดงแล้วกันครับ
Place your bet, please.
อ่าไม้นี้ผมผมขอยืนแดงนะ ขอยิงแดงนะ อย่าลืมนะครับ ใครที่อยากให้ผมนำเล่น หรือว่าอยากได้ trick ดีๆเกี่ยวกับบาคาร่านะครับ หรือว่าอยากจะเป็นได้สูตรที่พัฒนามาแล้วโดยระบบ เอ ไอ นะครับ ผมจัดให้ได้เลยนะ add ไลน์แอดข้างบนมาเลย เค เค สิบหก นะครับ อ่ามาดูกันครับไม้นี้
No more bet.
ดูหน้าไพ่ก่อนเลยครับแปดหรือเก้ามา โอเคเขาสี่นะ เขาสี่เขายืนสามแต้มนะครับ ขอให้มีแต้ม โอเคเราสี่สามใบทั้งคู่นะ ขอให้เจ็ดเข้าเขา โอเคเขายืนยืน สามนะสี่แต้มเราบวกมานะไม้นี้เรา
Banker has four, player has three, banker win.
บวกมานะครับ ไม้แรก ไม้แรกเอาเลิกเอาชัยมาก็บวกนะครับ แดงมาแบบนี้ขอขอเล่นสลับเป็นน้ำเงินนะครับ ขอสลับเป็นน้ำเงินละกันไม้นี้นะครับ จาก เขาไพ่นะครับ
Place your bet, please.
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้ไปที่ player นะครับ อ่าไม้นี้ขอไป player นะ เบาๆพอนะครับ ค่อยๆเล่นนะครับ บาคาร่า อ่านเขาไพ่ให้แตก อย่าใจร้อน อ่า มาดูครับ สายสีซ้ายมือ
No more bet.
แถวแรกเป็น banker นะ ผมคิดว่าแม่งจะเป็น player นะ แปดสิบถึงเก้าสิบนะ โอ้โห สีชนสีครับ ขอให้มีแต้ม โอ้โห สี สีสองใบ เขาหกครับ ขอให้เรามีแต้มมากกว่าหก โอ้โห เราสามเหลืองที่ถ้าเป็น ป๊อกเด้งนี่
Banker has six, player has zero, banker win.
เต็มเต็ม เลยนะครับไม้นี้ ถ้าเป็นป๊อกเด้งนี่เต็มเต็มเลยนะ อ่า แดงแบบนี้ โอ้โห เป็นสองตัดนะ สองตัดแบบนี้
Place your bet, please.
ผมก็ยังเป็นน้ำเงินอยู่นะ เป็นแดง แดงหรือเปล่า อ่ะ ขอย้ำไปแดงแล้วกัน ขออยู่ ขออยู่ฝั่ง ฝั่งเจ้านะ ไม้นี้ขอ ขอทบไปฝั่งเจ้านะครับ ไม้นี้ ไม้ที่สามนะ
No more bet.
ไม้สามขออยู่ฝั่งเจ้านะ ขอหน้าแรกสวยๆนะ ถ้าหน้าแรกสวยนี่โหใบสองไม่ต้องลุ้นเลย โอเค เรายืนห้านะเขายืนแปดขอ โอ้ครับป๊อกเก้าโอ้ย ไม่ทันนะเราสองไม้นะ
Banker has four, player has nine, player win.
เราลบ สองไม้ติดนะ ถ้าลบมาแบบนี้สองไม้ติด ให้เราเล่นทบนะ ให้เรายืนฝั่งแดงนะตานี้ บาคาร่าไม่มีใครถูกสามสิบตาติดหรอกครับ ถ้า ถ้าเรา เสีย
Place your bet, please.
เราจะไปในแนวทางไหนนี่ ผม ผมบอกว่าผมทบเงินนะ ผมเดินเงินนะ อ่า ไม้นี้ ไม้นี้ผมขอทบไปที่แดงนะ ผมย้ำไปที่แดงนะ ไม้นี้นะ อ่า มาลุ้นกันนะ ใครอยากให้ผมนำเล่นแอดมาได้นะ เค เค สิบหก นะครับ ไลน์แอดข้างบน นะ
No more bet.
อ่า มาดูกันครับ ไม้นี้ว่ายังไงครับ จะสวยหรูหรือเปล่า ไม้ที่สี่นะ โอ้โห หน้าเก้ามาครับ หน้าเก้าเรามา โอเคครับ สี่แต้มครับ ขอให้เป็นสี โอเค เราอยู่ที่ห้าครับ โอเคครับ เขาบอกนะครับ โอ เคครับสามแต้มเรากินนะครับ
Banker has three, player has zero, banker win.
ไม้ นี้ หลังจากที่ทบไปนะครับ ทบไป ถ้าถ้าเล่นเมื่อกี้เราอยู่ฝั่งเจ้านะครับ ฝั่งนี้ ตอนนี้ให้ยืนฝั่งที่น้ำเงินนะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบนะ ที่ผมวงไว้นะ
Place your bet, please.
จากเขาไพ่หลักนะ อ่า ไปที่น้ำเงินนะครับ อ่า ไปที่น้ำเงินนะ ไปที่ player นะครับ ไม้นี้อยู่ที่ player กันนะ แปดสิบถึงเก้าสิบนะ ที่มันจะสลับเป็นปิงปองนะครับ เขาไพ่รองก็น้ำเงินมาสอง เลยนะครับ
No more bet.
โอ้โห เขาไพ่ไม่ขีดเป็นแดง อ่ามาลุ้นกันครับ หน้าแรกจะแปดหรือเก้าครับ โอ้เราสี่ครับ เขาเจ็ด เขาเก้า โอเคครับ เราป๊อกเก้าครับ อย่าป๊อกนะ โอเคครับ ไม้นี้
Banker has four, player has nine, player win.
ไม้ที่ห้าเราบวกมานะครับ อ่า บวกมา โอเคครับ สวยหรูครับ ผมขอไปแดงนะครับ ผมเล่นสลับกันอยู่นะครับ ผมเล่นสลับนะ โอเค มาหยอกล้อกันนะ มา มาหยอกล้อกันนะ อ๋อ เปลี่ยนคนนะ เปลี่ยนคนแจกนะ ใครอยากให้ผมนำเล่นแอดมาได้เลยนะ เค เค สิบหก นะ หรือว่าอยากได้สูตรที่พัฒนามาแล้วด้วยระบบ เอ ไอ ผมจัดให้ได้นะ ฝากเพจทาง Facebook ด้วยนะครับ เค เค สิบหก กับ King สิบหก นะครับ อ่า เปลี่ยนคนรอเปลี่ยนคนแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า น้องหนู น้องหนูนี้มาโหหน้าแหลมเพี้ยวเลย อ่า เรามาดูต่อครับ ว่าเขาจะแจกไพ่ดีหรือเปล่า แต่เขาไพ่ผมขอยืนไปที่แดงนะไม้นี้ ผมขอยืนไปที่แดงนะ ไม้นี้ อ่ะ รอเขาแจกครับ อ่ะ รอเขาพร้อม โอเคครับ พร้อม ความพร้อมมาแล้วครับ ขอเป็นแดงแล้วกันครับ
Place your bet, please.
อ่า ขอเป็น ขอเป็นแดงนะครับ ไม้นี้ขอเป็นแดงนะครับ ไม้ที่หกนะครับ ขอเป็นแดง โอ้โห จะสวยหรูหรือเปล่านะ คนแจกใหม่ด้วย มือจะขึ้นหรือเปล่านะ ขึ้นอยู่ที่เจนะ แล้วก็เขาไพ่ของเรานะครับ
No more bet.
อ่า มาดูกันครับ หน้าแรกจะเป็นยังไงครับ จะสวยหรือเปล่า โอเคครับ แปดมา แปดมาแล้วขอเป็นสี อ้าว ไอสัตว์เต็มเครื่องไปสาม โอเค ครับ เจ็ดไม้นี้ได้มาครับ
Banker has seven, player has six, banker win.
เจ็ดแต้มบวกมานะครับบวกมา บวกมา ตาหน้าขอยืนน้ำเงินนะครับ ขอยืนน้ำเงินละกันครับ ตาหน้าขอยืนน้ำเงิน ขอยืนน้ำเงิน นะ
Place your bet, please.
ผมบอกแล้วว่าให้เล่นสลับนะครับ ขอเป็นน้ำเงินนะ อ่า ขอเป็นที่น้ำเงินนะ ไม้นี้ครับ อ่า มาดูกันครับว่าจะสวยหรูหรือเปล่า นี่จากเขาไพ่หลักนะที่ผมวงไว้เห็นไหมมือใหม่ทุกคน แล้วก็ใส่ติดดังซ้ายมือนะ สาม ต้องเป็นน้ำเงินสาม
No more bet.
อ่า มาดูกันนะ ว่าทฤษฎีจะถูกหรือเปล่า ผมคิดว่า แปดสิบถึงเก้าสิบ นะ เรายืนที่สองขอเป็นหกครับ อ่า แล้วเจ็ดแต้มครับ เราเจ็ดนะ กงเข้า โอเคครับ
Banker has three, player has seven, player win.
โอเค ไม้นี้บวกมานะ ไม้ที่เจ็ดนะครับไม้ที่เจ็ดก็ เราก็บวกมาอีกแล้วนะครับ อ่าเราบวกมานะครับ ขอขอเล่นแดงนะไม้นี้ขอ ขอยิงแดงหน่อย ขอยิงเป็นแดงนะครับ
Place your bet, please.
อ่าเพราะมันเป็นขาไพ่ปิงปองนะ ไม้สุดท้ายนะครับ ไม้สุดท้ายหรือเปล่ามาดูกัน อ่าไม้นี้ขอใบแดงนะครับ ใบแดงเบาๆพอนะ ค่อยๆเล่นนะครับ บาคาร่าใจร้อนไม่ได้นะ อ่า
No more bet.
เขาไพ่นี่สำคัญเลยนะ เขาไพ่นี่สำคัญอ่านต้องอ่านให้แตกนะ โอเคเรายืนที่สองครับ อ่ะเขาห้าแต้มครับ ขอเป็นห้า โอ้โหใบสามกง โอป๊อกเก้าครับ อ่ะป๊อกเก้าชนครับโอ้โหรอดตาย
Banker has nine, player has nine, tie.
ไปครับป๊อกเก้าเสมอป๊อกเก้าครับ เสมอไม้หนึ่งนะครับ อ่ามาดูกันครับ เสมอไม้หนึ่ง เสมอมาแบบนี้ ขอเป็นแดงนะ ยังยืนอยู่ที่แดงนะครับ
Place your bet, please.
โอ้โห เมื่อกี้ป๊อกเก้าเสมอป๊อกเก้านี่สุดๆแล้วครับ อ่าครับ มามาดูกันครับว่าแดงหรือเปล่านะแปดสิบตอนนี้เรายืนฝั่งเจ้านะครับ โอเค เต้นสวยครับ เต้นสวยมากครับ ขอให้เป็นแดงนะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
No more bet.
นะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะไม้นี้นะ โอเคครับ อ่า สวยหรูครับ เก้า โอ เคครับป๊อกเก้าครับไม้นี้ครับ
Banker has nine, player has six, banker win.
บวกมาอีกแล้วนะครับ อ่า มาดูกันครับ โอ้โห ยืนลำบากเลยไม้นี้ ไม้นี้ยืน ลำบากเลย
Place your bet, please.
ยืนลำบากเลย ขอไปน้ำเงินแล้วกันครับ ไม้นี้ขอไปน้ำเงินนะ ไม้ที่สิบนะครับ ขอน้ำเงินแล้วกันครับ อ่ะ มาดูกันครับว่าหน้าแรกจะสวยหรือเปล่า ใครอยากให้ผมนำเล่นแอดมาได้เลย เค เค สิบหก นะครับ ไลน์แอดข้าง บนนี้เลยนะครับหรือว่าอยากได้สูตรพัฒนามาแล้วด้วยระบบ
No more bet.
เอ ไอ ผมจัดให้ได้เลยนะครับ โอเค หน้าก้ามากง โอ้โหสัตว์แต้มเดียวงามไส้ อ่ะ เรามีแต้ม โอเคหกครับ สวยหรู สวยหรูเขา อ้าว เขาแค่ห้าแต้มครับ โอ เคครับไม้นี้บวกมานะ
Banker has five, player has six, player win.
ทั้งหมด สิบไม้นะครับ เราเล่นไปสิบไม้นะ สิบไม้ลบสองเสมอหนึ่งนะ โอเคครับ ได้กำไรมานะไม้ รอบนี้ผมได้กำไรมาพันกว่านะครับ โอเคครับ วันนี้ก็จบ
Place your bet, please.
สำหรับคลิปมือใหม่นะครับ การเล่นเขาไพ่ปิงปองนะครับ น้ำเงินแดง น้ำเงินแดง น้ำเงิน แล้วก็แดงน้ำเงินนะที่ผมวงไว้นะ จากเขาไพ่หลักที่นักพนันเขาดูกันเลยนะ อ่า ฝากเพจหน่อยครับ ทาง Facebook นะครับ เค เค สิบหก กับ King สิบหก นะครับ ไลน์แอดข้างบนนี้เลยนะครับ สนุกแน่ถ้าแม่ให้มานะ เจอกันใหม่คลิปต่อ ไปครับเฮียแบงค์จัดให้ครับ
No more bet.